สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้จิกนะคะเพื่อนๆ ที่เราถ่ายอยู่นี่จะ อายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีนะคะเป็น เป็นไม้ที่โตเร็วตอนนี้ใช้เนื้อไม้ได้แล้วนะคะ มี ออกดอก ออกดอกออกเม็ดทำพันธุ์ได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู จะพาไปดูเมล็ดเขาที่ร่วงลงมาใต้ต้นนะคะ เนี่ย อันนี้คือ เนี่ยคือเมล็ดที่เขาร่วงลงมาใต้ต้นค่ะ ถ้าใครหาก้าไม้นะคะนี่ใช่หมดเลยค่ะนี่เพื่อนๆ คือต้นเล็กเขานะคะ ต้นเล็กเขาขึ้นมา เนี่ย ใช่หมดเลยค่ะ เพียบเลย ถ้าใครอยากปลูกเด้อ ถ้าใครอยากปลูกถ้าไม่มีทุนที่อยากจะซื้อเราไปหาต้นแม่เขานะคะคือช่วงนี้เดือน ปลายเดือนพฤษภามิถุนาถ้า ถ้าฝนตก ถ้าฝนตกเขาก็จะเริ่มงอกแล้วค่ะ ไปหาตามใต้ต้นแม่เขา เนี่ยเนี่ยดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยต้นนี้คือไม่งอกแล้วค่ะ คือต้นไหนงอกเขาก็จะงอกนะคะ ถ้าใครไม่มีทุนนะทรัพย์นะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยคือดอกเขานะคะ เนี่ยเนี่ยคือดอกเขานะคะเพื่อนๆเขาจะเกิดต้นไม้จริงเนี่ยจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะเพื่อนๆเป็นไม้เนื้อแข็งทำเสาเรือนทำ ทำไม้แป้นพื้นได้ทำไม้กระดานนะคะ อันอันนี้ต้นเล็กพยุง เขาก็จะปลิวมาเหมือนกันค่ะเพราะว่าที่นี่มันมีต้นแม่ของเขาค่ะเขาจะปลิวมา แล้วก็จะเกิด นะคะเพื่อนๆถ้าใครหาก้าไม้หาพันไม้ที่ เนี่ยใช่หมดเลยค่ะเนี่ยต้นเล็ก ไปหาต้นแม่เขานะคะ ใต้ร่มเขาก็จะเกิดเพียบเลย แล้วก็ไปเก็บเอาแล้วก็ไปถอนเอา ถอนไปเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ถุงนะคะไปใส่ถุงเพาะพันธุ์ได้นี่ค่ะไม่ต้องซื้อเราขอให้เราทำขอให้เราขยันสักหน่อยค่ะ อันนี้คือ ไม้จิกนะคะเพื่อนๆเนี่ยใช่หมดเลยนี่ค่ะ เห็ดก็เกิดนะคะเพื่อนๆแต่เขาเกิดไปรอบหนึ่งแล้วเขาเกิดเห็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 ดตะไคร่นะคะเคยเก็บไปรอบหนึ่งแล้ววันนั้นไม่ได้มาถ่าย แต่เกิดเห็ดตะไคร่เห็ดละโงกขาวดอกใหญ่ๆนะคะ ต้นไม้จิกนี่เพื่อนๆหาไปปลูกไว้เด้อค่ะเด้อเนี่ย นี่คือไม้จิก ต้นโต ทำเสาได้แล้วค่ะ ประมาณสิบแปดสิบเก้าปี ค่ะ ก็มาปลูกวันสร้างวัดนี่สามต้นนี้ สามต้นนี้คือเขาปลูก ปลูกตอนสร้างวัดวันถวายวัด สามต้นนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ทำเสาบ้านได้แล้ว หน้าหกหน้าเจ็ด หน้าเจ็ดหน้าแปดนี่ได้ค่ะเนี่ย นี่ค่ะเนี่ย สวยไหมคะ วันนี้วันวิสาขาบูชา ลงจากศาลาแล้วเราก็เลยลงมาถ่าย ภาพต้นไม้นี่จะถ่ายภาพในสามต้นนี้ปลูกเรียงกันนะคะ สูงเปาตรง เป็นไม้เนื้อแข็งอีกชนิดหนึ่ง ปลูกเรา เราก็ปลูกทิ้งๆไว้ก็ดูแลยากแค่นั้นเองค่ะ เขาก็เติบโต เขาก็เติบโตของเขาไปเองค่ะ มันก็เป็น ทรัพยากรที่มีมูลค่าแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นทรัพยากรที่เป็นมูลค่าค่ะ เนี่ย สร้างบ้านสร้างเรือนแล้วก็สร้างได้ลูกหลานได้อยู่อาศัย ลดโลกร้อน <laughs> อย่าลืมนะคะเพื่อนๆอยู่ตามหัวไร่ปลายนา ถ้าใครมีที่ก็อย่าลืมไปปลูกทิ้งไว้ ปลูกทิ้งไว้หลงหลงลืมลืมแป๊บเดียวก็โตแล้วก็ใช้งานได้แล้วค่ะ ขนาดนี้ก็ทำเสาเรือนได้ทำ เสาเรือนได้ทำเครื่อง เรือนได้ค่ะ ทำได้ทุกอย่างทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงได้ค่ะทำขา อะไรได้หมดถ้าเราจำเป็นนะคะ เนี่ย อายุแค่ยังไม่ถึงยี่สิบปีค่ะ เพราะว่า เป็นไม้ที่ปลูกเองกับมือปลูกในวัดวันที่เราถวายวัดนะคะ สามต้นต้นจิก นะคะเพื่อนๆถ้าใคร ไม่มีทุนทรัพย์ก็ไปใต้ต้นเลยไปเก็บไปถอนเอาตามใต้ต้น สำหรับคลิปนี้ ขอลาก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ